สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ Ford Everest นะครับ ก่อน Next Gen นะฮะ บันไดไฟฟ้านะครับ บันไดไฟฟ้านะฮะ ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นสามขานะฮะ บันไดไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับ เราน้ำหนักได้ประมาณสามร้อยกิโลนะครับ ขึ้นไปเหยียบดิ เราน้ำหนักได้สามร้อยกิโลนะครับ แข็งแรงมากนะตัวนี้ มอเตอร์กันน้ำนะครับ ลุยได้นะฮะ มาดูฝั่ง มาดูฝั่งคนนั่งบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้ บานหน้าบานหลังนะครับ ปิดแยกกันนะครับผม ขาตรงรุ่นนะครับ ขาตรงรุ่นนะครับ ปิดประตูนะฮะ เรียบร้อยนะครับ Ford Everest นะครับ ตัว ที เจ็ด ที แปด นะฮะ ตัวนี้ ก่อน Next Gen นะฮะ ติดตั้งได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ